เอ้ย ไปเราไปกินน้ำเร็ว ย่ามาแล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อน กินน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปกินหญ้าต่อ ดู เวลาฝนตก เล่อะไรมาก็ไม่รู้ ลงไปนะเร็ว ลงไปนะเร็ว ไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปไปอาบน้ำก่อนเร็ว ไปลงไป ลงไปอาบน้ำก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว ลงไปลงไปเดี๋ยวจะไม่สะอาดแล้วเนี่ยลงไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยไป ไปอาบน้ำเร็ว อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนถอยเร็ว ถอยมา มาน้องลงเร็ว ดีมากดีมากถูตัวอย่างนี้แหละ จะได้สะอาดหน่อย นอนเลย นอนรถถูตัวอย่างนี้แหละ ดีมากดีมาก อ้าวถูตัวเสร็จก็นอนลง มานอนลงเนี่ย เอาไปนอนลงเร็ว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้ว เอาไปนอนลงกันเร็ว มาเข้ามานอนลงเร็ว นอนลงกันนอนลงกัน เรียกอะไรมาเนี่ยโอ้ ย โอ้ยไม่ได้ถ่ายลงที่นานแล้วนะฮะ นอนลงให้สะอาดเร็ว ดูหัวยังไม่สะอาดเลยเนี่ย มาถูตัวนะครับ ตัวใหญ่มากถ่ายใกล้ๆตัวใหญ่มากเลยครับ นอนลงอีกด้านหนึ่งเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว ดีมากดีมากถูไว้สะอาดเร็ว นอนลง เฮ้ย นอนลง เอาดิ ดีมากดีมากนอนลง นอนลงเร็ว นอนดิ นอนดิ นอนลงดิ นอนลงกัน นอนลงกัน บอกว่านอนลง มันไปทำอะไรเนี่ย พอแล้วเหรอ